วันนี้เราจะไปตามล่าปลากาดำ
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ เฮ้ยมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยนี่มีไซส์ด้วยนี่ โอ้โห เวอร์โอ้ยไปยังนี่ เฮ้ย
มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลากาหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ปลาอะไร งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป
ว้าว so cute beautiful ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ทางลงโคชันนะได้บอได้บอ
สองตัว
ฮะ
สองตัว
นี่
ขาว
ปลาขาว โอ้โหดูดิ เฮ้ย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  fuck shit fuck shit เบาๆครับเบาๆอะไรครับ
ไม่ลืมอันนี้ไง ไม่ได้ตก หยุดแล้ว
ดูแล้ว
ไม่ได้ตกนานนะ
อะไรอะไรอะไรนี่อะไรนี่
ไม่มันต้อง
อ้าวได้อยู่นะ หรือเปล่า
ได้
<laughs> ปลาขาว ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ เฮ้ยมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยนี่มีไซส์ด้วยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง อุ้ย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 เอา
ไม่ใช่ตัวใหญ่กว่า
โอ้ ตัวใหญ่เป็นตัวหน่อยนี่
แล้วมัน ทำอะไรได้ตอนนี้
พูดว่าเอาใส่ถัง
อ๋อมันเกี่ยวคางมากมันก็เลยนะ
เนาะ ว้าว
เกี่ยวคางนี่วะ เพราะว่าอยู่ทำไมมันหนัก
ปล่อยไหม
ว้าวอันนี้แต้มที่เท่าไหร่นี่ครับ
เรียบร้อย แต้มที่สี่
แต้มที่4แล้ว ปากกายังไม่ออกนะครับตอนวันนี้เรามาตามล่าปากกากัน
ยัง ต้องรอ
เราจะเจอหรือเปล่า
ต้องรอแดด รอแดด
รอแดดโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
ว้าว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  หมันกว่าบานนี้
มันกว่าแถวบ้านนะ
ออเดิร์ฟ
นี่แค่ออเดิร์ฟนะ
ออเดิร์ฟรอ ถูกตะกร้อมองไหมอ่ะ
เร็ววอร์ม เร็ววอร์ม
ถูกตะกร้อมอง
ก็มอง มีเหรอ
เนี่ยมีแต่ปลาเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยอู้เฟิร์กอุ้ย
ไอโด
เหรอ
เห็นแล้ว ไอโด
ไม่ หลุดเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
โดกวน
เฮ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ย เอออันนี้ใหญ่ไหมครับอันนี้ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ อันนี้เป็นปลาขาว
มาแล้วโอ้โหหมุนติ้วๆเลย นี่
เฮ้ย
ปลาอะไรนี่ เฮ้ย
ปลาอะไรวะ
<laughs> ปลาอะไร
ปลาอะไรวะ
ขาวขีดเหมือนกระสูบเลย
สวยจ้ะ
เฮ้ยอะไรวะ ปลาอีหยังนี่ วอด เท่นะ
เลี้ยงใส่ตู้เป็นฝูง
จะรอดไหมจะรอดไหม
ไม่รอด
<laughs> ต้มดีกว่า
กินขนาดนี้
<laughs> ตกโต๊ะ
ว่า ปลาอะไร
ปลาอะไรนะ ฮะ ควายลำ
คุยลำ
ฮะ
คุยลำ
ควายลำ
คุยลำ วิธีปั้นเหยื่อ
<laughs> เดี๋ยว
ตกปลาโดเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแผนนะ ตกปลาโดแม่งเลย
เดี๋ยวไปตกปลาโดแทนนะ
แม่งอย่างดีเลย สูตรผีบอก เฮ้ย คันไหนวะ
อันไหน
นี่คันใหญ่
เฮ้ยคันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่
เอาเลยโดน
โอ้ มีใส่บ่นี่มีใส่บ่นี่
ตีลงไป มาหน่อย
หน่อย
อุ้ยของตัว
เฮ้ย
เปล่า
อ้าวตัวเดียว
ก็
ว้าว
อันนี้ ปลาสร้อยหัวแข็ง
ค่อย
นี่หัวมันแข็งอยู่ ตัวนี้
อ๋อ
แต้มที่เท่าไหร่
แสนที่6บ่6 หรือ7
6 7ละ
เฮามันบ่หมาน
มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองหว่านแหฝรั่งดูเอาอย่าง
เอาเลย
ไม่มีต้อใช่ไหม
ไม่มี
ว้าว
ว้าว หมานใครหมานมัน
โอ้
หมานใครหมานมัน
มานไผ่มานมา
หมานใครหมานมัน อะหมานใครหมานมัน
เบร โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะครับ
ปลาอยู่นี่หว่า
เหรอ
เก็บเลยเนี่ย
เนี่ยมันมีปลา
ไอ้ดินขึ้นมาดูวะ
ฮะ
ขึ้นมาดูครับเนี่ยได้ปลายัน
กินตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่มันไม่สั่นไง
เหรอ
มันสั่นไว้
มันสั่นไม่ไหวอ่ะนี่ไปหมายไหน
นู่นข้างในป่าครับ
ใช่นี่
ใช่
มาลุ้นกันว่าเราจะได้กุ้งหรือเปล่า เฮ้ย
ปลาดำนั่น ปลากาดำ
ไหน
นี่กระโดดอยู่นี่
เมื่อกี้นะ
เออ
เฮ้ย
กาดำตัวนี้
3 นิ้ว เฮ้ย ได้ตัวครับ
โอ้ยอยู่หน้าเคลื่อนก็มีดอกบ่ต้องมาพอไกลพิชั่นหรอก
นี่ครับ โอ้ได้แล้ว
ตาย
ครับแต้ม2อุ้ยเวอร์
เอาเชี่ย
โอ้ย
กดนะ กดว่ะ
เฮ้ยปรากฏ เย้ กดเหลืองนี่ นะครับ เวอร์
เรียบร้อย
ว้าวขยงนักขยงนัก
ไปแหยง
เฮ้ย เอ้า อุ้ย ว้าว ใช่ใช่
สรุปคลิปนี้เราไม่ได้ปากกานะทุกคน เราได้ปลาขาวมาแทนนะ คลิปนี้ก็ถือว่า fail นะครับทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหากันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อใน EP ที่ 2 แล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ถ้าใครอยากจะให้ตามล่าต่อเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปละ เจอกันคลิปใหม่จ้ะ